อ่ะมาต่อกันที่ราศีเมษ
เมษครับ
เรื่องของงานก่อนงานเป็นไงบ้างครับ
ครับผม คือราศีเมษในปีครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะได้ keyword คือเรื่องแบบโด่งดังมีชื่อเสียงและมีความสำเร็จที่ดีนะครับ
อ่าฮะ
พอไปดูในเรื่องการเงินเนี่ยเขาก็ถือว่าปีปีนี้ยังเป็นปีที่สร้างตัวตนอยู่ครับผมแต่ว่าปีที่จะรวยจริงๆเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนของปีหกเจ็ดเพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายทับเรือนการเงินเขาในปีหกเจ็ดก็ถือว่าเป็นกราฟพุ่งขึ้นนะครับมันเหมือนว่าชีวิตเหมือนเป็นขั้นบันไดเรื่อยๆก็ถือว่าปีนี้กำลังก้าวสู่บันไดขั้นต่อไปเรื่อยๆก็ถือว่าการเงินจะดีขึ้นครับ
ครับ อ่าฮะ ส่วนงานล่ะครับเป็นไงบ้าง
การงานจากเกณฑ์ที่มีทั้งดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรือนการงานเสาร์เป็นราชาโชคเมื่อสองปีครึ่งที่ผ่านมาแล้ว
อ่าฮะ
การวางแผนทางการมั่นคงความมั่นคงของงานเขาดีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะขยับขึ้นว่ามีโอกาสที่จะขยับขยายบางคนทำธุรกิจก็อาจจะเริ่มมองเห็นว่าแบบแนวทางในการเปิดธุรกิจเพิ่มเป็นยังไงนะครับผม
อืมเรื่องของความรัก
ความรักอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่แบบจริงจังคราวนี้ต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าดวงเขายังมีคู่เขาเรียกว่าเปลี่ยนคู่ไปได้เรื่อยๆนะครับเปลี่ยนคนคุยไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนโสดอาจจะอาจจะยังต้องดูไปก่อนครับ
ไม่จริงจังมาก
ไม่จริงจังมากครับ
เรื่องของโชคเป็นไงครับ
เรื่องของโชคลาภโชคลาภนี่ก็ไปเด่นในเรื่องของงานแล้วครับราศีเมษจะไปเด่นเรื่องของงานมากที่สุดเพราะว่าเขาจะคิดแต่เรื่องงานเสาเป็นงานเสาไปอยู่ตรงไหนคิดเรื่องนั้นเสาอยู่ตรงงานคิดเรื่องงานใช่
เพราะ ค่อนข้างบ้างานไหม
ใช่ค่อนข้างบ้างานครับเหมือน
แต่ว่ามีงานก็มีเงิน
มีงานก็มีเงินครับ
ก็ถือว่า ถ้าสรุปภาพรวมของราศีนี้เป็นไงบ้างครับ
ราศีนี้ความสำเร็จจะมาจากงานล้วนๆครับแล้วก็จะทำให้มีเงิน
อือฮึ อืม
ส่วนเรื่องคู่ก็ ยังไม่ได้สนใจมากอาจจะมีคนคุยแต่ว่ายังเฉยๆเรื่องความรัก
อ่า ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครึ่งปีหลังสองห้าหกหกนะครับ
ครับผมหลายคน ฮะ
ก็ไปโฟกัสเรื่องงานก่อนมีงานจะได้มีเงินเนาะเรื่องคู่เอาไว้ก่อน
ครับ ครับผม ครับ
โอเคอ่ะ